โรงเรียนบ้าน บุงเจริญ ไปกันต่อครับตอนนี้ ในอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี บ้านบุงเจริญ ไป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  bye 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 ไปกันต่อ สาธุนะครับ
ชยเสนทิ
ธนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาสตวะสาจะอายุจชีวเส ภาวันตุเต
ใจบุญเนาะ ยกแพ็คเลยครับเอาสาธุครับขอบคุณครับ อ่ะครูบาอะไรไหม
มีที่ใส่ด้วยเหรอ
ฝากใส่ลังด้วยนะ นะครับครูบา
ครับสาธุจะลุก
โอ้ยใจบุญใจบุญเนาะวัยรุ่นสมัยนี้เนาะ เฮ้ย ว่ายน้ำนะครับ
ชยเสนทิธนังลาภังโสติภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาสตวะสาจะอายุงจะชีวสิทธิ ภาวันตุเต
สาธุสาธุ
ค้าขายน้ำรวยนะโยมนะ
สาธุครับสาธุครับ ดองมาอย่างเดียวอาจารย์ เขาบอกว่าตรงไปตามทางเลย พอตรงไปตามทางมันจะไปฮอดถนนใหญ่อาจารย์ จะไปถึงถนนใหญ่ครับ ท่านอาจารย์โด่ง นะครับพาเรามา เส้นทาง ทุรกันดาร อุ้ยน้ำ ตักน้ำอาบได้ไหมหลวงตาอย่างนี้ น้ำมันไม่ไหลเนาะ มันจะคันเนี่ย ไปกันต่อ แต่ละเส้นทางครับ ที่อยู่บนหลังนี่อีกประมาณ12 กิโลนะ เกือบ 12-13 กิโล แล้ว เดินอีก ไปกันต่อครับ หลวงตาไหมยัง ทุกท่าน ตรงนี้ ก็เป็นที่เผาศพนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเผาศพแบบเชิงตะกอนอ่ะ ที่มีพระพุทธรูป อยู่นะครับ ปางสมาธิ พระอาจารย์ท่านก็ กราบไหว้ พระ พาทุกท่านไปชมรอบๆนี่นะอาจารย์กำลังกราบอยู่ นี่หลวงตาพักนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเชิงตะกอน ก็ทำพิธีเกี่ยวกับเรื่องของการ เผาศพ นะ เห็นเป็น3ชั้นอย่างนี้ไม่แน่ใจ อาจจะเป็นพระครูบาอาจารย์หรือเกจิก็ได้นะโหเวียนหัวเลย นี่ครับ จะเป็นเชิงตะกอนเผาศพ นะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวถอดรองเท้ากัน เดี๋ยวขึ้นไปดู นี่ เป็นเตาเผาแบบโบราณนะ เผาอย่างนี้นะแล้วก็กระดูกก็จะหล่นไปนู้นนะ แล้วก็จะชักแผ่นสังกะสีออกแล้วก็มาเก็บกระดูกกัน โอเค นะครับ นี่นะนี่ก็อันนี้ไว้แขวนผ้าบางๆขาวบางข้างบนนะบ้านฉันมีสี่เสานะ พามาชมกันหู เวียนหัวตึ๊บตับตึ๊บตับคึกคักคึกคักเลย นะพลังงาน จิตวิญญาณนะหนาแน่น นะครับ โอเคพาท่านมาดูกัน ไปกันต่อ ไปดูพระอาจารย์กัน นะครับท่านก็จะเดี๋ยวท่านจะปลงผม นะฮะปลงผม นะครับท่านกำลังกราบพระแต่ผมขอไปกราบพระก่อน ไม่ได้กราบพระเลย นี้
คือตอนนี้ก็เข้าโรงเรียนแล้ว
หลวงตาจะทำการเชือด
เชือดไก่ให้ตัว
อาจารย์โด่ง วันนี้จะเอากี่แผลครับอาจารย์โด่ง
อย่าพูดผมยิ่งเสียวๆอยู่
กำหนด
ไม่น่าทำแกเลยเมื่อกลางวันเนี่ย
ดีๆนะอาจารย์ กำหนดไม่ดีนี่ดูดิจะขังไม่ขังก็ตรงนี้แหละเหนียวไหม ดูดิ
สมาทานกี่แผลท่าน
เอากี่แผลดี โหระดับหลวงตาลิน ไม่มีนี่หรอกเพราะหลวงตาลินปลงผมให้หลวงพ่ออยู่ใช่ไหม
ไอ้ร้องอยู่
ระดับหลวง
อย่าไปยอเยอะอย่าไปยอเยอะ
ไม่ใช่หลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อโด่งอ่ะ
หลวงตายังปลงผมให้หลวงพ่อใหญ่นะ ใช่ไหม
เคย
อ๋อ
แต่ไม่กี่ครั้ง
กี่แผลครับ
มีครั้งเดียว
มีเลือดออกบ้างใช่ไหม ลมมันแรงนะต้องโทษลมแล้วถ้างั้นอ่ะถ้ามัน นี่แหละครับนี่ นั่นก็ปลงผมนะ
ไอเราก็กลัว
ตาปลงแค่นี้แหละไปเถอะไปเราไปพักผ่อนดีกว่า
ใช่
นี่ของตาครับ เจาะรูให้แล้ว
ดูลายมีดด้วยดูลายมีดด้วยมันเท่ากันไหมนั่น
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เออ
ง่าย
นี่หลวงตาบีบได้เลย
โอ้ย
เดี๋ยวผมไม่อยากบีบเดี๋ยวกลัวเป็นกรรมครูบาอาจารย์
ทำได้อนุญาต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 
หลวงตาดีๆนะ
เอาวะ ดู
เหมือนใบไม่ค่อยดีไอ้นี่เปล่าขนนกปะเนี่ยหลวงตา
ขนนก
ขนนกอะไรขนนก
เออมันก็แปลกเดี๋ยวดู
ไม่ ผมคันจานไอ้นี่ก่อนดิไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
ถอดก่อน
ถอดออกก่อนโหเหนียวอะไรก็ไม่เข้าเลย
อ๋อ ได้
ขังไปขังไป
ได้
กำหนดให้มันอ่อนนุ่มหน่อย ขังไป เห็นไหมง่ายเลย
อืม
โถ ไม่กำหนดเหนียวซะแล้วอ่ะเราอ่ะ นะครับ เห็นไหมง่ายเลยไหม อย่างนี้คือเอาไว้กันอะไรไว้กันงูไงอาจารย์ ไว้กันหมาใช่ไหมไว้กันเขี้ยวใช่ไหม
อะไรอ่ะ เอาที่ใส่ไปนะอ๋อ
เผื่อกันเขี้ยวใช่ไหมเนี่ย
เอาไว้กันเขาตีหัว
นี่ครับเป็นการปลงผมนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าอาจารย์โด่งจะเอาคืนหลวงตาหรือเปล่า
หลวงตาไม่ใกล้ผมปงให้หรอก
หลวงตาปลงเองเหรอ
ใช่
วันนี้หลวงตาปลงแล้ว
ไม่หรอกเห็นไหมแป๊บเดียวหมดแล้ว
เนี่ยบอกว่ารักกันรักกัน
รักกันเนี่ยจะไม่ไว้ใจหรอก
ไม่ไว้ใจเรา อันนี้หลวงตากำลังปลงผมนะครับ นี่ดูมืออาชีพนี่อย่างงี้โถเห็นไหม
เออลงมาอีกโอ้
อาจจะปื้มเห็นไหม
โห พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่มีโถไม่มีบังไม่มีบาทนี่เขาตวัดฟืบไปข้างหลังเลยนี่เหมือนแบบเหมือนหวีผมอะ
โอ้
เห็นไหม หวานเจี๊ยบ
เลยมานิดนึงเลยมานิดนึงตัวนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเก็บ
อ๋อแล้วค่อยเก็บโอ้จ้าจ้าจ้า
ค่อยเก็บค่อยเก็บ
อ๋อ
ปรุงง่ายด้วยนะผมแกน้อยเนาะ
โอเคน้อยทำไงก็ได้ โอ้เห็นไหม
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ธรรมดาที่ไหน
ขออนุญาตหลวงตานะครับเนี่ยวันนี้หลวงตาจะลินปรงผมแล้ว มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งหลวงตา นี่ไงแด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 งเลย
ซิปแล้วซิปแล้วเลือดซิปแล้ว
นี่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 เลือดปูดแล้วหนึ่งโอ้โหคมมากนะของหลวงตาเนี่ย หลวงตาอันนี้ใช้ขนนกอันนี้เปล่า
ของอาจารย์โด่งนี่ของปลอมเนี่ยของหลวงตานี่ของแท้
คมกิ๊บ ฟังเสียงมีดโกนก็รู้แล้วว่าคมอ่ะมันคมจัดอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันจะของอาจารย์มันของอาจารย์โด่งมันจะแบบ
ผมบาง
มันจะเสียงมันจะดังแกกแกกแกกเนี่ยอันนี้คือแบบใบมันไม่คมแต่ถ้าไป
ของผมหนา
ผมบาง
แบบเสียงเบาๆนะใบคมจัดเลย ตอนนี้อาจารย์โด่งนะ เอาไปนั่งแผ่อุทิศส่วนกุศลให้กับ สัมภเวสีนะ ผีไร้ญาติแล้วก็ที่อยู่แถวๆเชิงตะกอนนะ เรียบร้อยแล้วครับท่านก็เดี๋ยวท่านก็กรวดน้ำ เรียบร้อยแล้ว สาธุสาธุกับท่านนะฮะ นี่กรวดน้ำแล้ว ที่ท่านใช้บทชยันโตเพราะว่าใช้ในการให้ กับต้นไม้นะครับรถก็เปรียบเสมือนตัวเองได้ปลูกต้นไม้นะให้ที่นี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่ที่เป็นสถานที่มงคลนั่นเอง สาธุครับ ไปกันต่อครับตอนนี้4 โมงจะ5 โมงแล้ว หลวงตาหาที่ปักกลดแล้ว ครับเรามาถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับ แก่งชะมอกเทพวงศา ตำบลเขมราชอำเภอเขมราชไปกันต่อครับ นี่เขมราชมุกดาหาร ไป ตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า นะอีก49อีก20อีก24กิโลเมตรถึงชานุมานนะ มุกดาหารมุกดาหารอีก69กิโล ชานุมานนี่ก็อะไรนะ อำนาจเจริญ ไปกันต่อครับ ตอนนี้กฎของท่านก็มีปัญหาแล้วตอนนี้อาจารย์โด่งได้ที่ปรากฏ นะครับ สวัสดีพี่เองจี้ครับสวัสดีท่านครับ ดูหลวงตาหน่อย อาจารย์โด่งรอดแล้ววันนี้หลวงตานอนนี้นะ จำวัดตรงนี้วันนี้ปฏิบัติตรงนี้ ชาร์จแบตยังไงมีแผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็มี ในส่วนของ power bank ครับแล้วก็อาศัยชาร์จตามร้านค้าเอาครับ นะครับ นี่เรียบร้อยแล้วก่อนมืดนะก่อนมืด วันนี้สัพพยะดีพร้อมครับผม นะครับสาธุทั้ง
อากาศดีมาก
240อากาศดีมากครับ ขาเป็นไงบ้างขอบคุณพี่ชัยครับขอบคุณครับ